หอยนางรมพี่น้อง มีแต่หน่วยใหญ่ พุ่นตามน้ำมองไปใดไปใดก็มีแต่หอยนางรม สากลากอยู่ <laughs> เฮ้ยพุ่นอะ ตามโขดหิน พูนมองไปไกลพุ่นก็หอยนางรมเด้พี่น้องเอ้ยหลายคักหลายแน่ ผู้ใดมากินมาเก็บเอาเด้อ หอยนางรม พายามไปเบิ่งหอยนางรมพุ่นพี่น้องหลายคัก อ่อนซ้อนน้ำแม่ซีมันบ่จ้า โอ้ยมาเบิ่งอันพี่ เพีย หอยนางรมประเทศนอก หอยนางรมเมืองนอกประเทศฮอลแลนด์ มีแต่กาบใหญ่ๆซูมกันใกล้ๆ อ่อนซ้อนกับมาเก็บเด้อ
Hij is dood.
Wat doet?
Dood klaar.
ซีมอน
Ja!
ซีมอนบอกว่าอะไรอีปู เฮ้ยพี่น้อง อีปู ปูหยังวะ ปูหมาคือปูหยังเนาะ
Hij is hier ergens.
ตายไปนี่
Gaat hij leven? Hij is dood in het water gegaan.
อ๋อคือยังอีปูหมาแท้ตัวสีเขียว อ่อนๆบ่ทันได้ตายตัวนี้
Nee,
เออตายแล้วเออตายแล้ว
Hij is dood.
ใช่ ตายแล้ว
Ga pakken. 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 Ja, moet het?
พี่บอก ให้จับ
Nee, hij leeft niet. Ga.
อีปูตายแล้ว เก็บหอยนางรมกับซีมอนเด้อจ้าได้แล้วถังหนึ่งพี่น้องเอ้ย
Hij is hele Je mag alleen kijken.
ผู้ใดมากินหอยนางรมมาเก็บเอาอยู่ประเทศเนเธอร์แลนด์เด้อเก็บ
Als hij aanraakt, dan
ฟรี
gaat hij jou
จะเก็บเอาหลายปานใดก็เก็บได้
likken. Papa!
เข้าเจ้าเพิ่นบ่ได้ว่า
Papa! Papa is daar nog steeds.
พุ่น
Waarom blijft hij hier?
สองตัว สองแสบ หาเก็บนางรมพี่น้อง
Nee.
หอยนางรมมีตัวใหญ่ สดๆ
Simon? Simon, zullen we nu naar papa?
โอ้ ยหลายคักหลายแน่
Ja?
แม่ซิมอนเก็บได้ถังหนึ่งแล้วกองเอาไว้พุ่นคนมาไว้สิเอิ้นสามีมาเก็บ
Ja.
<laughs> ขึ้นไปใส่รถ อ่อนซ้อนนะแม่ซิมอนบ่จ้าหอยนางรม โอ้ยหลายคัก ยาวไปพุ่นกับโขดหิน มีแต่หอยนางรมทั้งนั้น พูนสองแสบขึ้นไปแล้วไปเรียกพ่อมาขนถัง หอยนางรม คลิปสั้นๆบ้านๆพี่น้องพามาเก็บหอยนางรม ประเทศเนเธอร์แลนด์ผู้ใดบ่รู้พิกัดหม่องเก็บหอยทักแม่ซิมอนในคอมเมนต์เด้อจ้าเด้อแม่ซิมอนบอกพิกัดบ่ได้หวงใดๆทั้งสิ้นเพราะว่ามันหลายโพดมันกินซอยกัน <laughs> กินซอยกันพี่น้องพุ่นน่ะมีแต่หน่วยใหญ่ แซ่บคักแซ่บแน่ติ
Korte lucht dan jij of ik.
<laughs> ใส่แรงงานบวน คนไอ้หอยนางรมขึ้นไปข้างบน
Mag ik?
ปุ่นไปแล้วไปแล้ว เพิ่งแฟนอะใส่ถุงมือ ไปจักรแลน
Ik wil. Wacht even. Nog wil ik.
ปุ่นใส่แรงงานขึ้นไปข้างบน อันในสาหร่ายทะเลมันก็ลื่นๆพี่น้อง เดินลำบากจักหน่อยนึง พูนซีมอนลอยอยู่ข้างบนพุ่น
Geile oester.
<laughs> ถังใหญ่ๆซะแล้ว
Mag ik nu?
ไป
Mag ik nu?
เดิน เดินไปแม่แฟนอะ
Zijn we klaar?
ปุ่นเสร็จแล้ว
Zijn we klaar?
ทุจ้าบ๊ายบายพี่น้องแน่เร็ว
Bye bye.
ทุจ้าอันไปอันคนไทยเขาทุจ้าจังไหน
Doei, doei, doei.
เอาลืมภาษาไทยแล้วบัดที่นี่ สับสน
Ik doe straks.
<laughs> คุณ ไปคุณ ไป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  ปุ่นไปแล้ว ซิมันจะซอยพอ ซิมันจะซอยพออันใดคนอัน หอยนางรม ไปใส่รถ เพื่อพี่น้องสาหร่าย
Mag we nu naar Bollo?
โอ้โห
Mag we nu naar Bollo?
เป็นตาลมแท้ไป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 
Papa, mag we nu?